ถ้าช่างเกตเกิดเป็น Fazzio ก็น้อยใจเหมือนกันนะทำไมไม่มีใครสนใจเลยทั้งๆที่เป็นเครื่อง Blue Core ไฮบริดเหมือนกันกับเจ้าตัว Grand Filano นะครับ สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนมารีวิวน้องใหม่ล่าสุดของทาง Yamaha Yamaha Fazzio นะครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัว Fazzio เป็นน้องใหม่ล่าสุดของค่าย Yamaha นะทุกคน แต่มีหลายๆคนที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของเครื่องยนต์ของเขานะ ถ้าช่างเกตเกิดเป็น Fazzio ก็น้อยใจเหมือนกันนะทำไมไม่มีใครสนใจเลยทั้งๆที่เป็นเครื่อง Blue Core ไฮบริดเหมือนกันกับเจ้าตัว Grand Filano นะครับ วันนี้ช่างเกตจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Fazzio ให้มากขึ้นนะทุกคนมีอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ Blue Core ไฮบริดเหมือนเจ้าตัว Grand Filano อยู่นะ แต่มีราคาที่ถูกกว่า Grand Filano และวันนี้ช่างกิจจะมาไล่เรียงราคารถ automatic ของทาง Yamaha ให้ทุกคนดูว่าเจ้าตัว Fazzio เนี่ยราคาอยู่ตรงไหนของรถ automatic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ของทาง Yamaha นะ ใครที่ชื่นชอบในเครื่องไฮบริดที่มีการอัตราเร่งที่ดีหรือว่าการประหยัดน้ำมันหรือว่าชอบในเรื่องการของเทคโนโลยีไฮบริดเนี่ยต้องบอกว่าในเจ้าตัว Fazzio ก็เป็นเทคโนโลยีไฮบริดเหมือนกันนะทุกคนมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นเครื่องไฮบริดไม่ใช่เฉพาะเจ้าตัว Grand Filano นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า เป็น Fazzio ตัว standard นะ Fazzio ก็จะแบ่งออกเป็น สอง รุ่น สอง option เหมือนกันนะครับ ตัว เอ บี เอส กุญแจ Key Smart ตัวนั้นก็จะเป็นตัวท็อปไปส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ทั้งหมด สาม คันนี้จะเป็นตัว standard นะครับ จะมีสีแดง สีเทา และจะมีสีเขียวนะครับ จะมีราคาที่จำหน่ายรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตอยู่นี่อยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน กับอีก เก้าร้อย บาทนะ เมื่อเทียบกับเจ้าตัว Grand Filano ที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ไฮบริดเหมือนกัน แต่ Grand Filano จะมีราคาอยู่ที่เริ่มต้น หกหมื่นหกพันเก้าร้อย รวมทะเบียนพรบนะ ตัวนี้จะได้ราคาที่ถูกกว่านะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเจาะลึกกันว่าเจ้าตัว Fazzio เนี่ยเป็นเครื่องไฮบริดเหมือนกันเนี่ยทำไมนะทำไม อายอดขายไม่ปังเลยทำไมคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ทำไมหันไปเล่นเจ้าตัว Grand Filano ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของเครื่องยนต์กันเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูรูปร่างหน้าตาของเขาก่อนนะ ตัวนี้เป็นการออกแบบในสไตล์แคปซูลนะ เป็นรถที่ถือว่าเป็นรูปทรงที่แปลก ทาง Yamaha ต้องบอกว่าเป็นค่ายรถที่ กล้าที่จะออกรถในรูปทรงที่แปลกๆมานะ เมื่อย้อนกลับไป แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยรูปทรงของรถเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ที่แปลกใหม่ตั้งแต่ Trinity สามล้อใครมีใครกล้าทำไหมไม่มีก็มียามาฮ่าที่กล้าทำนะกล้าลองตลาดนะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังถือว่าได้ใจได้ใจในการกล้าที่จะคิดแปลกใหม่นะครับเจ้าตัว Fazzio จะออกแบบเป็นสไตล์แคปซูลนะทุกคนถ้าเรามองมาเนี่ยเจ้าตัวไฟหน้าก็จะเป็นทรงแคปซูลไฟเลี้ยวก็จะเป็นทรงแคปซูลรวมถึงการดีไซน์ของตัวถังของมิติของตัวรถต่างๆจะออกเป็นทรงแคปซูลทั้งหมดนะครับตัวระบบไฟของเขา ไฟหน้า จะเป็น แอล อี ดี นะทุกคนแต่ไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวสายขวาหน้าหลังจะเป็นแบบหลอดไส้ทั้งหมดนะครับนี่คือเรื่องของระบบไฟของเขานะครับตัวหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้ก็ได้รับการดีไซน์ในสไตล์ทรงแคปซูลนะทุกคนอ่าทรงแคปซูลแต่ ถ้าจะถามช่างกิจ ให้ช่างกิจตอบด้วยเอาตรงๆเลยแฟร์ๆกันเนี่ยช่างกิจไม่ชอบ ตัวหน้าจอมันเล็กเกินไปมองไม่ชัด <laughs> อันนี้อันนี้ตินะใครจะว่าไงไม่ไม่ไม่รู้นะแต่ช่างกิจติแล้วตัวหน้าจอมันเล็กเกินไปมันอ่าให้เรามองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ไม่เหมือนอ่า Grand Filano อ่าไม่เหมือน Grand Filano นี่ข้อแตกต่างอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้เจ้าตัว Fazzio เขายังใส่เทคโนโลยี Y Connect มาให้นะทุกคนที่เพื่อนเห็นอยู่นี้สามารถเชื่อมต่อกับ Y Connect ได้นะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆได้นะครับดูฟังก์ชันทั้งหมดเก้าฟังก์ชันในสมาร์ทโฟนได้นะครับนี่คือเทคโนโลยีอย่างแรกที่เขามีในเจ้าตัว Fazzio นะครับส่วนเทคโนโลยีต่อมาที่เขามีเหมือนกันในเจ้าตัว Fazzio นั่นก็คือตัวระบบ Stop and Start System นะตัวนี้ก็เป็นระบบการดับเครื่องอัตโนมัตินะครับเป็นระบบการประหยัดน้ำมันของทาง Yamaha ตัวนี้ก็มีมาให้ในเจ้าตัว Fazzio เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของตัวระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส กุญแจที่เป็น Key Smart System ตัวนั้นก็จะถูกจัดอยู่ในรุ่นของตัวท็อปนะที่เพื่อนเห็นอยู่นี้เป็นตัว standard ก็จะเป็นระบบเบรกดิสหน้าดัมเบรกหลังปกติทั่วไปไม่มีระบบ เอ บี เอส นะครับส่วนตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจดอกเสียบธรรมดามีให้สองดอกนะจะไม่ใช่กุญแจ Key Smart เพราะตัวกุญแจ Key Smart กับระบบ เอ บี เอส ถูกยกเข้าไปอยู่ในเจ้าตัวรุ่นท็อปของเจ้าตัว Fazzio นะครับ ต่อไปจะพาไปดูหัวใจหลักสำคัญของเขาในเจ้าตัว Fazzio นะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นเครื่อง Blue Core ธรรมดาจริงๆแล้วในเจ้าตัว Fazzio เป็นเครื่อง Blue Core ไฮบริดนะเป็นเครื่องเหมือนกันกับเจ้าตัว Grand Filano เลยนะครับตัวนี้จะทำงานสองระบบทั้งระบบไฟฟ้ากับระบบน้ำมันนะครับตัวนี้หลักการทำงานก็เหมือนกันกับเจ้าตัว Grand Filano นะเขาจะปล่อยกระแสไฟลงไปช่วยหมุนตัวเพลาข้อเหวี่ยงในเวลาช่วงออกตัวนะตัวนี้จะทำให้รถหรือว่าจะทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้มีอัตราเร่งที่ดีตั้งแต่รอบต้นนะตัวนี้เราจะไม่ต้องรอรอบในการออกตัวนะครับสำหรับรถที่เป็นเครื่อง Blue Core นะแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในช่วงเวลาออกตัวเป็นช่วงเวลาที่กินน้ำมันเชื้อเพลิงมากที่สุดในรถ automatic นะถ้ามีระบบนี้จะเข้าไปช่วยในการประหยัดน้ำมันของเครื่องยนต์นะนั่นหมายความว่า ในจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งในเจ้าตัว Fazzio หรือว่าเครื่อง Blue Core Hybrid นี่คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ส่วนระบบที่สำคัญอีกระบบหนึ่งนั่นคือระบบ Smart Motor Generator นะครับ ระบบนี้คือระบบสตาร์ทเครื่องแบบไม่มีเจ้าตัวไดสตาร์ทนะ เป็นอาการสตาร์ทเครื่องที่รวดเร็ว แล้วก็ให้ความเงียบในการสตาร์ทเครื่องมากนะครับ ถ้าจะให้พูดกันตรงๆก็คือเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับในเจ้าตัว Grand Filano แหละ แต่เข้ามาอยู่ในร่างของเจ้าตัว Fazzio ที่มีรูปร่างใหม่นะครับ นี่คือเทคโนโลยีหลักๆ หรือว่าหัวใจหลักๆสำคัญที่เขามีอยู่ในเจ้าตัว Fazzio นะทุกคนวันนี้ช่างเกตพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Fazzio อีกครั้งหนึ่งนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ <laughs> ว่านอกจาก Grand Filano แล้วเนี่ยยังมี Fazzio เนี่ยที่เป็นเครื่อง Blue Core Hybrid อยู่นะ แต่การออกแบบการดีไซน์รูปลักษณ์ต่างๆ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าเอ๊ะระหว่าง Grand Filano กับเจ้าตัว Fazzio ควรเลือกคันไหนดีช่างเกตเดี๋ยววันนี้ช่างเกตจะมาทำข้อแตกต่างให้ดูว่ามันจะมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับหนึ่งเลยต้องบอกว่า คนที่ชอบในเรื่องของการดีไซน์นะอ่าคนที่ชอบเรื่องของการดีไซน์นะตัวนี้ความชอบของคนเรามันแตกต่างกันนะทุกคน ถ้าเรามองว่า Fazzio ก็โอเคสวยแล้วก็ถูกใจในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องในเรื่องของออปชันต่างๆ ก็ไม่ต่างกันกับตัว Grand Filano มาก ก็สามารถเลือกในเจ้าตัว Fazzio ได้นะครับ แต่ใครที่มองว่าในการดีไซน์ในเจ้าตัว Grand Filano สวยกว่าก็ต้องอขยับไปเจ้าตัว Grand Filano นะครับ แต่ในการขยับไปเจ้าตัว Grand Filano นั้นก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของราคานะครับ Grand Filano ตัว standard จำหน่ายอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย รับรถนะ แต่ในเจ้าตัว Fazzio จ่ายเพียง ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รับรถเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ในช่วงราคาหนึ่งนะ อันนี้ให้ทุกคนตัดสินใจดูนะครับในเรื่องของราคาว่าอาจจะรับได้หรือเปล่าหรือว่าจะชอบในรุ่นไหนนะครับ เรื่องของการดีไซน์เรื่องของราคานะครับ เพราะเรื่องของเครื่องยนต์นั้นเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ไฮบริดเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของราคาในรถ automatic ของทาง Yamaha นั้นถ้าจะให้ไล่เรียงกันจริงๆนะทุกคน รุ่นที่มีราคาถูกที่สุดก็ต้องเป็นเจ้าตัวฟีโน่นะ ตัวนั้นจะมีราคาอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่น กับอีก ห้าพัน บาท ถือว่าเป็น automatic ที่มีราคาที่ถูกที่สุดนะครับ ถ้าจะขยับขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นราคาที่ถูกกว่าในตัว Fazzio ก็จะเป็นเจ้าตัว จี ที หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนั้นก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนในเจ้าตัว Fazzio นี้จะอยู่ในอันดับที่สามนะทุกคน เขาจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กับอีก เก้าร้อย บาท แต่เพื่อนๆจะได้รถเครื่อง Blue Core Hybrid นะครับ ที่มีสมรรถนะที่ดีที่มีออปชั่นมีฟีเจอร์เด่นๆต่างๆ อยู่ในเจ้าตัว Fazzio นะครับ แล้วถ้าขยับจากในเจ้าตัว Fazzio ขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะมีเจ้าตัว Cubic ขึ้นมาคั่นอยู่นะ ตัวนั้นก็จะมีราคาอยู่ที่ หกหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทนะ ตัวนั้นจะเป็นตัวท็อปรุ่นเดียวเลยนะ จะเป็นตัวกุญแจ Key Smart System ตัวระบบเบรกที่เป็น เอ บี เอส สำหรับเจ้าตัว Cubic สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถ้าขึ้นมาเหนือจากเจ้าตัว Cubic แน่นอนก็ต้องเป็นตัวที่ทำยอดขายสูงสุดให้ทาง Yamaha ก็คือเจ้าตัว Grand Filano นะ ตัวนั้นถือว่าทำยอดขายได้ถล่มทลายมากนะ ทุกโชว์รูมทุกศูนย์บริการทั่วประเทศไม่มีรถส่งให้ลูกค้านะ ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดของทาง Yamaha สำหรับรุ่น Grand Filano เครื่อง Blue Core Hybrid นะครับ วันนี้ช่างเกตก็เลยนำเครื่อง Blue Core Hybrid อีกหนึ่งรุ่นมาให้เพื่อนๆรู้จักนะเผื่อเพื่อนๆจะเบี่ยงเข็มจาก Grand Filano ลงมาอยู่ในเจ้าตัว Fazzio ก็ได้นะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ แต่อาจจะเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ ในเจ้าตัว Grand Filano หรือว่าในรถที่มีราคาที่ช่างกิจบอกว่ามีราคาที่สูงเลยแล้วกันสำหรับ Grand Filano นะ แต่ไม่เป็นอุปสรรคในยอดขายนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่ซื้อ Grand Filano ซื้อรถที่มีออปชั่นมีเทคโนโลยีต่างๆ พวกนี้เขาจะมองเห็นความคุ้มค่าในการใช้งานนะแลกมาด้วยราคาสูง ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ค่ายรถต่างๆ ต้องนำไปศึกษาเรียนรู้นะ เพราะว่า สังเกตได้จากยอดรถที่มีการจำหน่ายสูงๆเนี่ยเป็นรถที่มีราคาแพง แล้วก็เป็นรถที่มีเทคโนโลยีต่างๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในตลาดรถมอเตอร์ไซค์บ้านเราเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคในเรื่องของราคาเลยนะ ถ้าออกแบบดีไซน์เทคโนโลยีมาตรงความต้องการของลูกค้าเนี่ยยังไงก็ซื้อแน่นอนนะทุกคนสังเกตได้จาก Grand Filano มียอดจองทั่วประเทศนะ ตอนนี้ไม่มีรถส่งให้ลูกค้านะครับตอนนี้ต้องรอกันอีกสักระยะหนึ่งนะทุกคนว่าเป็นรุ่นที่ถือว่าขายดีที่สุดของทาง Yamaha นะครับแล้วก็ทาง Yamaha ก็มีการผลิตเต็มกำลังการผลิตนะทุกคนไม่ใช่ว่าเขาผลิตไม่ทันนะเขาผลิตเต็มความสามารถของเขาแล้วแต่รถมีการส่งขายทั่วโลกนะตัวนี้ก็ต้องทำใจนะทุกคนของดีต้องรอหน่อยนะ ใครที่อยากได้นะ Fazzio หรือว่ารุ่นต่างๆของทาง Yamaha นะ สามารถติดต่อสอบถามไปที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับ หรืออยากให้ช่างเกตทำการจัดส่งให้ทางออนไลน์เนี่ยสามารถติดต่อ add ไลน์สอบถามพูดคุยเรื่องของราคาเรื่องของรุ่นวิธีการซื้อขายต่างๆ ได้นะครับ มีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะ นั่งรอที่บ้าน รอรับรถอย่างเดียวเลย เลือกสีจากคลิปช่างกิจได้เลยนะครับ ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ